เขียนดีๆลูก ทำหนังสือตรงๆ อันนี้เลขอะไรครับ
เจ็ด
เลข2 พูดสิ
ไม่สอง
หนูก็ นับ นับหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนูก็แค่ระบาย2ตัวนะ
สาม จะไปสีไหม
ระบายลูก
นี่สีอะไร
สีเหลืองครับ อันนี้เลขอะไรลูก เลข 7
อันนี้เลขเจ็ด
ไหนลองนับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
1 หนูก็ระบายแค่ถึงตัวนี้7ตัว
สีอะไร
สีส้ม อันนี้เลขอะไรลูก นี่เลขอะไรครับ เลข5
หนึ่ง
ไหนลองนับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนูก็ระบายแค่นี้นี่ ระบายแค่5ตัว
สีอะไร
เอาสีมา สีน้ำตาลนะเนี่ย
ทำไมไม่เอาสีเขียว
แล้วแต่หนูหนูอยากระบายสีอะไร เอาระบายตัวไหนก่อนลูก
จะไปตัวนี้ต่อแล้ว
เอาระบายก่อนเร็ว ระบายลิง5ตัวลูก
อันนี้จะหวยใช่ไหม
ครับ แม่จะบอกให้ระบาย5ตัวก็ติ๊กก่อน ไหนติ๊กดิ ติ๊ก1ติ๊ก
หนู
เนี่ยติ๊กอย่างเงี้ย เนี่ยติ๊กอย่างเงี้ย1อย่างเงี้ย
หนู
อ่ะติ๊ก ติ๊ก2เอาติ๊กสิ ทำสีไว้3
ต้นตีหมอไหม
ติ๊กได้5ตัวไง ค่อยมาระบาย อ่ะ หนูจะระบายตัวไหน นับอีก2ตัว
นั่นแหละ
อ่ะ ตัวที่4แล้ว อ่ะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง นั่นแหละ พอแล้ว เสร็จแล้วเปลี่ยนสี เอาสีอันนี้มั่ง
นี่สีอะไร
สีส้ม อาติ๊กให้ได้7ตัว อาติ๊ก1อ่ะ ติ๊ก2ติ๊กอีก3ติ๊กอีก4แล้วอ่ะ ติ๊กอีก5
หน้า
ติ๊กอีก6 ติ๊กอีก1ตัวลูก
นอ หน้าหมอใช่ไหม
พอ7ตัวแล้ว อ่ะ ทีนี้เราเปลี่ยนสี เอาสีเหลืองมา เราก็ติ๊กแค่สองตัวลูกติ๊กอ่ะหนึ่ง
ได้ไหม
ได้หมดหนึ่ง อ่ะอีกตัวหนึ่งติ๊กอีกตัวหนึ่ง อ่ะพอแล้วเสร็จแล้วหนูก็ระบายเลยสีที่หนูติ๊ก เข้าใจไหมครับ
ก็ใจครับ
น่ารัก